Mercedes-Benz ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง อี สองร้อย นะครับคันนี้เป็นโฉม Facelift แล้ว ในส่วนของนะครับที่เป็นโฉม Facelift แล้วก็จะเป็นนะครับ รหัสสุดท้ายแล้วก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมนะครับเป็น ดับเบิลยู สองหนึ่งสาม สำหรับรุ่นนี้นะครับแบ่งแยกด้วยกันเป็น สาม รุ่นในรถเบนซ์ศูนย์ไทย ก็คือ หนึ่ง รุ่น Exclusive นะครับจะเป็นลักษณะดาวลอยด้านหน้า นะครับ ลักษณะคันนี้นะครับรุ่นที่สองเป็นรุ่นเอวังกาด ก็จะเป็นลักษณะด้านหน้าเป็นดาวจมแล้วนะครับแล้วก็มีดาวโครเมียมขนาดใหญ่อยู่บริเวณกันชนด้านหน้านะครับ รุ่นที่สามนะครับก็จะเป็นรุ่น Edition E ที่จะมาพร้อมกับนะครับ ชุดแต่งอาจจะดูสปอร์ตมากกว่านี้ล้อแม็กเป็นขนาดขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ คันนี้ก็อยู่ในรุ่นกลางที่เป็นรุ่นเอวังกาดหลายท่านก็ชื่นชอบนะครับในความเป็นเอวังกาดที่ได้ได้ถึงความหรูหราแล้วก็ความ luxury ของตัวรถนะครับที่มากกว่ารุ่น Exclusive สำหรับ นะครับในโฉม Facelift แล้วนะครับในรุ่นที่เป็นเอวังกาดไฟหน้าจะเป็นลักษณะไฟตัวท็อปแล้วนะครับมี บริเวณเส้นที่เป็น Daytime Running Light ในดวงไฟนะครับ ทั้งสองเส้น รวมถึงทั้งสองด้านด้วยนะครับระบบไฟเป็น แอล อี ดี Intelligent Light System แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นไฟรุ่นท็อปที่มีความสวยงามนะครับรวมถึงไฟท้ายที่เป็นลักษณะไฟ แอล อี ดี แล้ว เดี๋ยวพาชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์ คันนี้เป็นรถรับเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับของ Mercedes Perfect ก็คันนี้เองก็มีประวัติมือเดียวแล้วก็เป็นรถที่มีประวัติดีมีการเข้าเช็คศูนย์บริการเบนซ์ประเทศไทยโดยตลอดตั้งแต่นะครับสมัยป้ายแดงจนถึงปัจจุบันนี้เลย บริเวณห้องเครื่องยนต์นะครับเป็นรหัสเครื่องยนต์เบนซิน เอ็ม สองเจ็ดสี่ นะครับ สองพัน ซีซี เทอร์โบ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยที่น่าใช้งาน นะครับในปัจจุบัน แล้วก็ จุดนะครับเสี่ยงต่างๆเนี่ยของเครื่องยนต์ เอ็ม สองเจ็ดสี่ เนี่ยค่อนข้างน้อยแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ในบอดี้ ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง ที่เป็นโฉม Facelift จะเป็นนะครับ อี สามร้อย BlueTEC Hybrid ซะส่วนใหญ่นะครับ หลายท่านก็ ชื่นชอบแต่บางท่านก็ไม่ชื่นชอบในระบบไฮบริดที่นะครับ ในภาวะของปัจจุบันนี้ก็ อายุของตัวรถก็เริ่มมากแล้วนะครับความเสี่ยงก็เริ่มสูงขึ้นแล้วนะครับจะแตกต่างกับที่เป็นในเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะครับเป็นเครื่องยนต์สันดาปแบบ ในลักษณะของเครื่องยนต์เบนซินในลักษณะนี้ จุดต่างๆของคันนี้ก็เดิมโรงงานผู้ผลิตทั้งหมดนะครับหลังจากนี้ก็จะมีการทำสปาปรับสภาพแบบพรีเมียมรวมถึงนะครับการ service ในจุดต่างๆของตัวรถที่ออกมาให้ครอบคลุมมากที่สุด เดี๋ยวพาชมในส่วนของนะครับบริเวณภายในสักเล็กน้อยนะครับในความน่าใช้งานสำหรับรุ่นนี้ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติเจ็ด speed แล้วนะครับในทุกรุ่นเลยที่เป็นสาม สามรุ่นแบ่งย่อยที่เรียนแจ้งไปเมื่อขั้นต้น สำหรับรุ่นเอวังกาดนะครับ ลายไม้จะเป็นลักษณะนะครับออกสีน้ำตาลออกด้านในลักษณะนี้ รวมถึงนะครับพวงมาลัยเป็นลักษณะสามก้าน เกียร์บริเวณบริเวณเกียร์คอนะครับ เจ็ด จี Tronic แล้วอยู่ในลักษณะนี้นะครับ สภาพของคันนี้นะครับก็รถเราเข้าใหม่ก็ถือว่าสภาพค่อนข้างดีเยี่ยมเลยณตอนนี้นะครับหลังจากนี้ก็จะมีการ ปรับสภาพแบบพรีเมียมอีกหลายจุดหลายอย่างเลยรวมถึงงาน service ด้วยนะครับภายในคันนี้มาพร้อมกับสีดำก็ดูหรูหราตัดกับ trim อลูมิเนียมนะครับแล้วก็ลายไม้ที่เป็นลักษณะลายไม้สีออกด้าน เดี๋ยวพาชมในส่วนของบริเวณนะครับ ด้านหลังนะครับของที่นั่งผู้โดยสารตอนหลังสักเล็กน้อย จุดในการใช้งานนะครับความกว้างนะครับของผู้โดยสารตอนหลังก็ยังทำได้ดีอยู่สำหรับ E-Class ที่เป็น Body ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง นะครับก็ยังมีความใหม่ค่อนข้างมากเดี๋ยวพาชมด้านท้ายสักเล็กน้อยนะครับในความสวยงามของตัวรถที่เป็นในลักษณะรุ่น อี สองร้อย นะครับที่เป็นโฉม Facelift แล้ว อ่า ก็บ่งบอกรุ่นนะครับว่าเป็น อี สองร้อย นะครับก็คือเครื่องยนต์เบนซินล้วนไฟท้ายเป็นลักษณะ แอล อี ดี นะครับเต็มระบบแล้ว จุดโดดเด่นของบริเวณกันชนท้ายของรุ่นที่เป็นรุ่นเอวังกาดก็คือ ในลักษณะของปลายท่อเสียนะครับจะเป็น diffuser ด้านล่างเนี่ยจะเป็นลักษณะนะครับปลายท่อโครเมียมนะครับออกแนวรีทั้งสองด้านเลยนะครับก็เป็นท่อออกสองด้านก็เป็นอีกหนึ่งจุดเลย ของรุ่นนี้ที่มีความโดดเด่นแล้วก็ได้ความหรูหราที่มากกว่า ส่วนคันนี้ก็ในส่วนของกันชนก็ต้องมีการทำสีนะครับก็เป็นรอยการใช้งานเล็กน้อย คันนี้ก็เป็นปีนะครับสองพันสิบห้า รถมีประวัติมือเดียว นะครับแล้วก็เป็นรถเบนซ์ศูนย์ไทยที่มีการเข้าเช็คนะครับ เข้าเช็คหรือเข้า service นะครับในศูนย์เบนซ์โดยตลอดทุกครั้งเลยของเจ้าของเดิม service ง่ายนะครับค่าใช้จ่ายไม่สูงมากสำหรับรุ่นนี้แล้วก็จุดเสี่ยงของเครื่องยนต์เนี่ยน้อยลงแล้วนะครับก็เป็นการพัฒนามาจากต่อเนื่องจาก เอ็ม สองเจ็ดหนึ่ง Evo สำหรับนะครับ อี สองร้อย Facelift ในรุ่นนี้ สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการความรู้ ในส่วนของนะครับตัวรถที่เป็นโฉม Facelift แล้วใน Body ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง หรือในลักษณะคันนี้นะครับหากท่านใดสนใจติดต่อได้ที่ Mercedes Perfect เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ห้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ห้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง Mercedes Perfect วี อาร์ Family
ของแห้งที่รองความหวานเลยครับ ของคุณเนื้อในข่าวโม